วันนี้จะมาสนทนาเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาให้กับลูกหนี้สถาบันการเงินนะคะ เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ก็จะเห็นเห็นอยู่ว่ามีการปิดกิจการปิดโรงงานให้พนักงานออกจากงานเยอะแยะมากมายตามที่เป็นข่าวอยู่นะคะ ก็จะมีลูกหนี้บางกลุ่มที่ไม่อยากที่จะปิดกิจการลง อยากที่จะประกอบกิจการต่อไปนะคะ แต่ว่าเป็นหนี้กับสถาบันการเงินนะคะเช่นหนี้สิบล้านร้อยล้านก็แล้วแต่ทีนี้จะมีแนวทางยังไงที่จะช่วยให้ลูกหนี้สามารถที่จะประกอบกิจการต่อไปได้โดยที่ไม่ถูกบังคับคดีในระหว่างที่เป็นหนี้แล้วก็อาจจะมีการฟ้องคดีกันในเร็วๆนะคะ เพราะว่าลูกหนี้ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ ไม่สามารถที่จะเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ได้ในตอนนี้นะคะ ทีนี้จะสนทนากับคุณทนายว่าแนวทางในศาลชั้นต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าธนาคารฟ้องคดีนะคะ ลูกหนี้กู้ยืมเงินสถาบันการเงิน ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ จะฟ้องเป็นคดี เป็นคดีอะไรคะคุณทนาย
คดีเกี่ยวกับธนาคารเนี่ยเขาเรียกคดีผู้บริโภค
กู้ยืมเงินนี้เป็นคดีผู้บริโภคใช่ไหมคะค่ะ
ครับผม ผู้บริโภคครับผมครับ ของของลูกค้าเนี่ยถามอยู่ในขั้นตอนไหนครับตอนเนี้ย
ขั้นตอนที่ลูกหนี้หยุดชำระหนี้นะคะ
ธนาคารนะ
แล้วก็จะมีธนาคารส่งหนังสือ เขาเรียกว่าโนติสนะคะ
อ๋อหนังสือทวงหนี้บอกกล่าวให้ชำระหนี้เขาจะ
มาทวงหนี้แต่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟ้องร้องแล้ว
ใกล้จะฟ้องร้องแล้ว
ครับผมครับ
ลูกหนี้ก็จะกังวลใจว่ากิจการเขาพอที่จะไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดฟ้องคดีขึ้นมาเนี่ย เขากลัวว่าจะถูกยึดทรัพย์แล้วต้องปิดกิจการไปอันนี้ค่ะมีแนวทางในการสู้คดีศาลชั้นต้นยังไงบ้างคะ
ถูกยึดทรัพย์ ปิดกิจการครับผม คืออาการหนักแล้วจะฟ้องแล้ว
อาการหนักใช่ค่ะ
ครับผมฟ้องแล้วก็รอรับหมาย
รอรับหมายเรียก
ครับผมรอรับหมายศาล
คำฟ้องค่ะ
พอรับรับหมายศาลแล้วเนี่ย มาดูที่ตัวลูกค้าเลยครับคือต้องระวังแล้วคันนี้ย ต้องระวังต้องนับเวลาอะไรให้ชัดแล้วว่าวันที่ศาลนัดอ่ะได้รับหมายแล้วถ้าหากมีเวลานานรีบติดต่อทนายไว้เพื่อเพื่อจะได้ดูสำนวน
ค่ะ
ดูประเด็นข้อต่อสู้เพราะว่าหนี้ของท่านเนี่ยโรงงานเนี่ยกู้กันมานานแล้วก็ยอดมันค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาหลายตัวต้องมีรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นในวันนัดที่ศาลนัดเนี่ยนัดนัดแรกเนี่ยถ้าหาไม่ทันต้องไปศาลเอง
อืม อืม ถ้าหาทนายไม่ทันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
นัดแรกที่จะปรากฏที่
ใช่ใช่อย่าไปขาดนัด
หน้าสำนวนเลยใช่ไหมคะว่าศาลจะมีเขียนไว้เลยว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผมครับใช่ครับ
ก็ก็คือนัดแรกจะต้องหาทนายเข้าไป
ครับถ้าหาไม่ทัน
ถ้าหาไม่ทัน
ต้องไปแจ้งศาลอย่าอย่าขาดนัดเพราะ
อืม
ขาดนัดจบเลย
ก็คือตัวจำเลยอ่ะ ถ้ามีไม่มีทนายก็ไปศาลด้วยตนเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วขอความเป็นธรรมจากขอความกรุณาจากศาลเลื่อนไปสักนัดเพื่อหาทนายหรือจะเจรจาหรืออะไรก็ว่ากันไปครับผม อย่าให้เวลามันหยุดโดยที่เราไม่ไปครับผม
อืม
ถ้าหากเราไม่ไปศาลศาลก็จะให้โจทก์ชนะคดีฝ่ายเดียวเราจะให้เต็มตามฟ้องอะไรเงี้ยเราจะไม่มีข้อต่อสู้อะไรเลย
อืม
ต่อไปเราก็จะรอรับหมาย บังคับคดีจะมายึดโน่นยึดนี่ปิดโน่นธุรกิจเสียหายเยอะพนักงานก็จะเสียขวัญอย่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับผม
บังคับคดี แสดงว่าเป็นจำเลยก็ต้องสู้คดีแม้ว่าเราเป็นหนี้จริงเราก็ต้องมีทนายแต่งตั้งทนายเข้าไปสู้คดีนะคะ
ใช่ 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 ครับผม ครับในในในสิ่งที่เราเป็นหนี้จริงแต่เราก็ต้องมามองมุมอีกมุมหนึ่งว่าโจทก์ฟ้องเข้ามาเนี่ยอันไหนจริงอันไหนไม่จริงก็มีครับผมไม่ใช่ว่าโจทก์ฟ้องมาถูกหมดนะครับ
ถูกต้องไหมอืมค่ะ ถูกหมดอืม
ครับผมอันไหนมันเราชำระไปแล้วหรือว่าดอกเบี้ยอะไรมันหมดอายุความว่าความไปแล้วเนี่ยอย่าอย่าทิ้งแล้วก็หนี้เยอะๆเนี่ยมันจะมีหลายหลายลักษณะที่เราเราเอาเงินทำนิติกรรมกับแบงก์ออกมาเนี่ยว่าไม่ว่าจะเป็นมี
จะมีเรื่อง อืม ค่ะ อืม
แอล จี ไหมมีบัญชีเดินสะพัดไหมมี ตั๋วสัญญาใช้เงินไหมกฎหมายแต่ลักษณะวันเวลาที่ดอกเบี้ยอะไรต่างๆก็จะต่างกันครับผม
ค่ะถ้าไม่สู้คดีคดีก็จบเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็จบเร็วเพราะเพราะเป็นเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาฝ่ายเดียวเลยนะคะฝ่ายโจทก์ฝ่ายเดียวนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วในวันที่จำเลยหรือว่าทนายนะคะที่ไปแทนในนัดแรกนะคะจะมีการสืบพยานเลยไหมคะหรือว่าขอเจรจากันได้ไหม
ส่วนใหญ่ ยอดหนี้มันเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าหากประสงค์จะเจรจาศาลจะให้เจรจาแต่
อืม
นัดนั้นอ่ะมันจะจะเจรจากันไม่ได้
อืม
เพราะว่าทนายสองฝ่ายเนี่ยไม่มีอำนาจตัดสินใจ
ค่ะ
ทนายจะให้คนที่มีอำนาจตัดสินใจจากฝั่ง ฝั่งจำเลยนี่ไปฝั่งโจทก์ก็อาจจะให้มาหรือว่า ฝั่งโจทก์ไม่มาอาจจะให้เวลาที่ฝั่งจำเลยเนี่ยเข้าไปเจรจากับผู้มีอำนาจสูงสุด
อืม แสดงว่า
เพราะยอดหนี้มันเยอะมันต้องเข้าบอร์ด
ค่ะ
นะอย่างอย่างที่ลูกค้าถามมาห้าสิบล้านร้อยล้านมันต้องเข้าบอร์ด
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น อาจจะให้ขอเวลากี่เดือนก็จะเข้าไปหา ผู้มีอำนาจตัดสินใจของโจทก์นะครับผม
ค่ะอันนี้เราแถลงต่อศาลร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ร่วมกันแล้วก็เข้าไปเจรจาศาลก็จะให้โอกาส
ก็ ขอเลื่อนใช่ไหมคะ ขอเลื่อนไปนะ
ขอเลื่อนคดีครับผม
เจรจากันเนี่ยกี่ครั้งคะสิ้นสุด
ตัวนี้มันมันไม่มีมาตรฐาน
ไม่มีมาตรฐาน
ไม่ไม่กฎไม่ได้มันอยู่ที่ว่าตัวของลูกหนี้คือจำเลยเนี่ยมีความจริงใจไหม
อืมเข้าไป
มีความจริงใจคือเข้าไป
เข้าไปติดต่อธนาคาร
เข้าไปเจรจาแล้วมันมีอะไรที่มีความคืบหน้ามีเอกสารมีอะไรมาแถลงต่อศาลจริงเนี่ย
เป็นระยะระยะนะคะอืม
ระยะระยะเนี่ยศาลก็จะให้โอกาสครับผมครับ
น่าจะสองสามครั้งก็น่าจะได้นะคะอืม
ครับผมครับผมครับเพราะว่ายังอยู่ใน ยังอยู่ในเวลาหนึ่งปีนี้
อยู่ในอืม
หนึ่งปีนี้มีความเคลื่อนไหว มีความเป็นไปได้แล้วก็เป็นเป็นขั้นเป็นขั้นมาเนี่ยทางเจ้าของสำนวนท่านก็จะมีเหตุผลไปรายงานกับ
หนึ่งปีที่ว่านี่ก็คือชั้นต้นประมาณหนึ่งปี
หัวหน้าศาล คือคือโดยหลักนี่คือคือมาตรฐานคือกำหนดเวลามาศาลเนี่ยศาลจะมีนโยบายให้เสร็จภายในหนึ่งปีแต่
อ๋อ ค่ะ
ถ้าหากหนึ่งปีนี้เราสามารถเจรจากันได้เกินหนึ่งปีหน่อย
อืม
ก็ก็
ก็ได้
ศาลก็จะให้โอกาสครับผมครับ
แล้วแต่แล้วแต่ละเคสละลายไปนะคะ
ใช่ใช่ครับผมครับ
จำนวนมูลหนี้ก็มีส่วนที่จะ
ครับ มูลหนี้ก็มีส่วนแล้วก็สภาพของลูกหนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับเราไม่สามารถตอบเป็นฟิกไปได้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับผมครับประมาณนั้นครับผมเป็นลายๆไปครับผมครับ
ค่ะก็ประมาณปีกว่า ก็คือเจรจากันสามครั้งไม่ได้ก็สุดท้ายแล้วดูสถานการณ์แล้วศาลเห็นว่าไม่สามารถตกลงกันได้
ครับ
ก็จะมีการนัดอะไรต่อไปคะ
ก็ต่อไปศาลก็จะมากำหนดประเด็นแล้วก็นัดสืบพยาน
สืบพยานนะคะ
ครับผมครับ
ก็ กำหนดสืบพยานสักสองสามเดือนได้ไหมครับประมาณ
ประมาณนั้นนะครับก็มาดูที่แต่ละฝ่ายครับผม
ค่ะ
พยานนี้มีใครมั่งอะไรมั่ง
อืม
มีการย้ายที่อยู่ไหมอะไรไม่ต้อง
ต้องดูว่าจะส่งหมายให้กับใครมาสืบพยาน
ประมาณเนี้ย ใช่ใช่ใช่ทันทันไหมเพราะมันจะได้ไม่เสียวันนัด
ค่ะ
ครับผม
ก็สักสองสามเดือน
ใช่ครับผม
ก็นับมาตั้งแต่วันที่ไปศาลครั้งแรกมาถึงสืบพยานก็น่าจะหกเดือนเกือบปีนะคะเกือบปี
ครับผมครับ
จนศาลทีเนี้ยสืบพยานสองฝ่ายเสร็จ ก็จะมีการพิพากษาในวันนั้นเลยไหมคะ
สืบพยานก็ต้องมาดูหรอกครับว่า บางทีนัดไว้ทนายเจ็บป่วยไหมอะไรไหมมันจะได้แต่มันก็มีเหตุอะไรต่างๆมามันมันอาจจะไม่ได้สืบวันนั้นเลยก็ได้ถ้ามีเหตุจำเป็นศาลก็จะให้โอกาสเช่นทนายป่วยหนักหรืออะไรอยู่ต้องเปลี่ยนเข้ามาเตรียมตัวไม่ทันก็จะไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นเคสๆไปมันไม่ไม่ตายตัว
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าหาก ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วคือต้องสืบพยาน
ค่ะ
ต้องสืบพยานก็สืบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี้นโยบายศาลคือให้ กำหนดวัน อ่านคำพิพากษาไปเลยนัดฟังเลยครับผม
นัดฟังเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี
ประมาณ
ว่าถึงวันวันฟังคำพิพากษาแล้วตัวจำเลยไม่มาแล้วจะต้องไปส่งคำบังคับอะไรเนี่ย
อืม
เวลาตรงนั้นจะหายไปครับ
ก็คือสืบพยานเสร็จศาลจะกำหนดวันนัดฟัง
ใช่ใช่ใช่กำหนดกำหนดวันนัดฟังล่วงหน้าให้แล้วก็คราวนี้
ให้เลยนะคะล่วงหน้าเลย ค่ะ ก็เท่ากับว่าใครจะไปฟังก็ได้ไม่ไปก็ได้ก็ถือว่าทราบ
ไม่ไปทราบพอทราบปุ๊บก็ศาลก็จะออกคำบังคับครับผมครับ
สิ้นสุดเลยนะคะ ก็จบที่ศาลชั้นต้นนะคะ
ใช่ครับผมครับ
แล้วก็มีการบังคับคดีเลยไหมคะจบที่ศาลชั้นต้น
การบังคับคดีนี้จะเกิดขึ้นหลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปแล้วเราไม่อุทธรณ์ครับ
ก็ค่อยมาว่าเรื่องอุทธรณ์
คำบังคับคำบังคับก็จะมาก็จะว่ากันไปเรื่องเรื่องนั้นก่อน
อืม ค่ะ
คือหนึ่งเดือน เราเราจะอุทธรณ์ไหมเราถ้าเราจะอุทธรณ์เราก็ขยายระยะเวลาอะไรก็ว่ากันไป
หนึ่งเดือน ก็คือครบกำหนดอุทธรณ์หนึ่งเดือนนับแต่วัน
ใช่ใช่อย่าอย่าให้ขาดเวลา
นับแต่วันมีคำพิพากษาใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอุทธรณ์กันในครั้งหน้าค่ะ